คนที่อยากจะตื่นเช้ามา
แล้วกินไวน์เลย
กิน brunch แล้วก็กินไวน์ไปด้วย
เออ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 
แล้วก็บางที 3 ทุ่มครึ่งอยากจะกิน breakfast แต่ไม่มีที่กิน
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ คือโลกตาลปัตรเหรอ
ปกตินางทำกับข้าวให้กินไหมยายพิษอะ
แรกๆทำบ่อยแรกๆทำให้กินบ่อย
เออ เออ
หลังๆบังคับ ไม่ใช่อีพีท มาลี
มาเลยเหรอ
บังคับ
หลังๆ ก็ทำบ้างคือถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเอ้ยเมนูนี้นางทำแล้วชอบอะไรเงี้ยก็จะมีแบบให้ทำให้กินหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
มันมีไหมที่นางทำแล้วแบบเราไม่ชอบแต่เราต้องแบบ
เออ ต้องกินอ่ะเอาต้อง
เราแบบใช้วิธีการ acting เอาอะ อื
อืม
มเนี่ย
ไม่ก็ส่วนใหญ่ก็บอกตรงๆอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ก็อร่อยคือเป็นคนทำอาหารอร่อยจริงอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่มันก็จะมีบางอย่างที่แบบ
เออเออ
เราไม่ชอบเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เช่นแบบนี้เป็นคนไม่ชอบกินหมูสับอะไรเงี้ย
อืม
ตอนทำอะไรหมูสับก็จะแบบไม่อินอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่นางทำอร่อยเราก็จะแบบ
เออ
ขอแบบให้ทำให้อะไรเงี้ย
อ่า
เออแล้วเราทำคืนปะ
มีแต่โดนใช้ให้ทำ
<laughs> จริงเหรอ
ก็คือเหมือนบางทีถ้าเกิดนางแบบ เอ้ยเคยทำเมนูนี้ให้กินบ่อยอะไรเงี้ยก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำเป็นเขาก็จะเหมือนใช้เราท
เออเห
อ่า
ำแต่ก็จะมาคอยกำกับอยู่ข้างๆว่าแบบ
รอ
จัดแจงอีกเลย
ใส่อันนี้ก่อน ใส่อันนี้หรือยังทำไมยังไม่ใส่อันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
เออ เออ
ไม่ถ้ามันทำเองก็จะเสร็จเร็วกว่าทำไมมัน
นิดนึง
เออจ้า
ไม่ทำวะเออ
ไม่รู้
นางอยากให้พัฒนาไปด้วยกันไงบอกว่าเออฉันก็ทำได้ประมาณนี้แต่ลองดู
เออ
skill เธอซิว่าเป็นยังไงแล้วมาจัดแจงข้างๆอ่ะเหมือนพ่อสอนขับรถอ่ะอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
อืม
แต่เราบอกก็ได้จังไม่ได้อยากเรียนรู้
เออ
เออ
ไม่ได้อยากทำเป็น
เออ
ซื้อเอาได้ มีเงินทำอาหารมาเจอกี่ปี
เออเออ
ทำเป็น ไม่ต้องสอน
เขาไม่ได้ใช้มึงเขาใช้มัน
<laughs>
นี่ไงคุยหน่อยเปิดร้านอาหารใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะเพิ่งเปิดร้านอาหาร
นี่เพิ่งเปิดเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ grand opening เลยเป็น soft opening อยู่
ใช่ค่ะ
ตรงไหนจ๊ะ
ตรงพิมาน49ค่ะ
อืม
ตรง
เออ
ไม่ได้อยากถามว่าเป็นร้านอะไรแต่
สุขุมวิท49
เออ
อยากถามว่าเปิดทำไม
<laughs>
ทำไมถึงเปิด
เปิดเพราะว่ารู้สึกว่า มีคนแบบเราเยอะแล้วเราเป็น target ที่เรารู้สึกว่าเราหาร้านที่ถูกใจแบบนี้ยาก
หาจริตแบบเรา
คนแบบเรานี่คือไง
คือคนที่อยากจะตื่นเช้ามา
แล้วกินไวน์เลย
กิน brunch แล้วก็กินไวน์ไปด้วย
เออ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 
แล้วก็บางที 3 ทุ่มครึ่งอยากจะกิน breakfast แต่ไม่มีที่กิน
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ คือโลกตาลปัตรเหรอ คือโลกมันตาลปัตรอยู่
คู่ขนาน
นอกจากหมามันตาลปัตรและตัวนางก็ตาลปัตรเหมือนกันเนาะเออ
เออ
คือเคยไปกินแบบเหมือนเป็นคนชอบกินอาหารเช้ามาก
อืม
แล้วมันจะมีหลายๆร้านที่เฮ้ยเราไปสั่งตอนบ่ายสองอะไรเงี้ยแล้วเขา
เออ
อ่า
บอกว่าอ๋อเมนูอาหารเช้าขาย
หมดแล้ว
หมดบ่ายโมงค่ะ
อืม
หมดเที่ยงค่ะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มันขัด feel มาก เพราะว่าในเมนูทุกที่อะมันจะเขียนว่า all day breakfast
เย็ด
อ่า
แต่มันไม่ใช่ all day breakfast จริงๆ เราก็เลยอยากจะมีที่ที่แบบเฮ้ยเป็น all day breakfast จริงๆ
ในองค์ประกอบจานมันต้องเป็นอะไรไออาหารที่แบบน่ากินในจริตของเราไอ breakfast แบบนั้นอ่ะ
ของทอด แป้ง คือเอาง่ายๆทุกอย่างคือ
ชีส เออ
รสชาตินำ
เนื้อเบคอนเนี่ยเบคอนทอดในจริตของเรามันในจานจะต้องเป็นยังไง
ก็คือเบคอนทอดจริงๆ ไม่มีการเอาเบคอนไปเข้า
เออ
air fryer หรืออะไรอย่าง
มา
เออ
นี้
เออ
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า Tipsy Tuesdays ค่ะ
เขาบอกว่าเธอจัดแจงทั้งหมดในร้านทุกอย่างเลย
ก็คือมีช่วยกันกับ partner ด้วย แต่ว่าก็คือค่อนข้างแบบ
อืม
มีความแบบเป๊ะ คือร้านเนี้ยเหมือนมันเกิดมาจากแบบ vision ของเราอะเหมือน
อ่า
เออเออเออ
ภาพในหัวที่เรามีว่าเอ้ยเราอยากที่จะแบบให้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าในส่วนเมนูเนี่ย คุณ MasterChef Celebrity เขาเป็น master ให้ใช่ปะ
ค่ะก็จะมีช่วยแบบช่วยขึ้นสูตรให้ก็จะมีพี่พิกกับกันที่ช่วย
เออเหรอ
อ่
กันขึ้นสูตรอะไรอย่าง
เออเออจะ
า
เงี้ย
เป็นประกัน
ใช่